ขออนุญาตยกอ่อนอครู ลำสู่พี่สู่น้องเฮาฟังจักเล็กจักน้อยซะก่อนเนาะแม่เนาะ ยกอ่อย่อครูบูชาครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ก่อนร้องก่อนรำให้หมอร้องหมอลำกันแล้วกันค่ะ อย่าอัดเหล้าหมอลำไฟซ้ายข่อยเลยเด้อ แล้วสิลำนำข่อยบ่ได้ โอละนอ เอาละบัดนี้ว่าคันสาธุ สาธุ สาธุ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ละว่าคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาปก จงมาบัง จงมากัง มาลาอำ หมอลำเฮไว้ โอ้ยละนอ นวลนวลเอ้ย ละแม่นว่าเด้อนาย สาธุเด้อ ข้าจะย่อมือน้อม มือน้อมไปคุณครูทุกเหล่า คุณพระพุทธพระเจ้ามานำเข้าสอนสูง คุณครูทานอาจารย์สอนสั่ง คุณครูทานอาจารย์สอนสั่ง ผู้ข้าหวังต้องแย่แข่งขึ้นเล่นเขา ยำปากเว้าให้มีผู้เก่งขาม ยำปากเว้าให้มีผู้เก่งขาม ถ้าแม่นสิถามเด้อทักก็อย่าได้เบอเรอพัน อีกอย่างหนึ่งนางสิตั้งหัวสู่ หัวสู่ตามครูผู้สอนสั่ง สอนสั่งขายสิยกขึ้นตั้งอย่าบังหน้าธานี ณ บัดนี้สิอุ้มอ่านคุณครู สาธุเด้อครูหลวงให้นางเก้า นางเก้าละครูเจ้านางหัว กำฝ่ายขวาสิถือตันดาบกากำ ฝ่ายหน้าสิถือเมขลา ฝ่ายใต้สิถือกล้วยกงแก้ว ผู้ข้าว่าแล้วสิขึ้นสู่ขันนางทาง ขวาใส่ละตีนมือฟ้อนแอน ฟ้อนแอนฟังเสียงแคนเป่าจันละพันพายเสินลง อายอยู่ทรงละเห็นบ่พวมมา อายอยู่ทรงละเห็นบ่พวมมา เทวดาอารักษ์คักแท้นอมาแล้ว มาเป็นแถวกะจังว่ามาเป็นจุม เป็นจุมเบิ่งเพิ่นมานำกัน เพิ่นโอหาสุมสูงใหญ่ มาเด้อคุณเอ๋ย มาเด้อคุณเอ๋ย คันเทพดอนทาย คนไทยละลงเล่นความปาง อยากขี่ช้างกะสิแต่งเตรียมฮับ อยากขี่ช้างกะสิแต่งเตรียมฮับ กับสุราเคยกินถิ่นสถานเนายัง อีกอย่างหนึ่งมีทั้งถ้วยทั้งผ้า ทั้งผ้าละแพรว่าผ้าผ่อน ผ้าผ่อนคันนาสวรรค์แท้ๆ ละมาแม่สิอยู่หูยัง ยาบยาบย้อยละเบิ่งพวกบวยลงมา ยาบยาบย้อยละเบิ่งพวกบวยลงมา ทั้งสีงานานกะทั้งสีเขียว สีเขียวคันเที่ยวพานี้จรพาย ลีลาย้ายคันเห็นพระองค์ลงแท่น ลีลาย้ายคันเห็นพระองค์ลงแท่น ไปถึงแดนควงกุมละสุมกวงควงพาม ยามนั้นที่ผู้ข้าวาง ข้าวางละหัวคิดอิทธิพล เด้อคุณพ่อกะจงมาทันใจเรียนไหลปานน้ำ อันฉันละอามคันเด้อวันนี้ วันนี้สมที่มวนไว้ก่อน ไว้ก่อนพนมก่อนใส่ไว้ ใส่ไว้บาลำลองแข่งขัน แข่งขันมาลำลองแข่งขันว่า สำนันพนมแดมพะแนมนำว่า สำนันพนมแดมพะแนมนำกะจังว่าแนมนำ หนูกะจังว่าแนมนำสู่ หนูนางน้องไปแนมนำแนมนำ หนูนางน้องไปแนมนำแนมนำ พี่หมอลำบ่จองละทางน้องกะสร้างทำ ยามนั้นที่ผู้ข้าวางหัวคิดอิทธิพล เด้อคุณพ่อกะจงบันดาลใจเรียนไหลปานน้ำ การฉันละอามคันเด้อวันนี้ วันนี้สมที่มวนไว้ก่อน ไว้ก่อนพนมก่อนใส่ไว้ ใส่ไว้มาลำลองแข่งขัน แข่งขันมาลำลองแข่งขัน กันไว้เด้อแม่เด้อ อีพ่อเฮา